สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำตาร่วงกันทั้งโซเชียลแอนนาเผยแตงโมใส่ชื่อใครเป็นผู้รับผลประโยชน์เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 65 แอนนาทีวีพูลเพื่อนสนิทนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าคนคนนั้นจะรู้ไหมว่าโมใส่ชื่อลูกไว้รับผลประโยชน์ในประกันอุบัติเหตุเธอควรรักเขาดูแลเขาเหมือนที่เขาดูแลและรักลูกเธอก่อนหน้านี้แอนนาได้ระบุผ่านเฟซบุ๊กว่าอย่างน้อยโมก็มีประกันอุบัติเหตุ1 ล้านบาทเธอยังตอบผู้ติดตามในเฟซบุ๊กที่เข้ามาถามในประเด็นนี้ด้วยว่าต้องรอทางทิพยประกันภัยแจ้งค่ะว่าใครได้ผลประโยชน์อย่างน้อยโมจะได้ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังน้องอีสเตอร์ลูกบุญธรรมของโมน่าจะได้รับค่ะเป็นทุนการศึกษาให้น้องท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ